ข้าวเย็นวันนี้ ข่อยอยากกินป่นปลาทูครับผม ซื้อปลาทูมาเข่งหนึ่งมีสองตัวเด้อ มื้อนี้ป่นแค่ตัวเดียวครับ ป่นปลาทูแซ่บๆ พริกกี้แซ่บๆพี่น้องครับ กับแกล้มก็มีตามนี้เด้อครับ เด้อ ที่ตั้งใจซื้อมานี่คือสลัดเด้อครับ แล้วก็อันนี้ไหมครับเนี่ย ผักอีหยังก็แม่ ผักเขียว
ซอยเขียว
ผักเขียว ผักเขียวอีหยังนั่นล่ะครับ นั่นล่ะฮะ ตั้งใจซื้อมาเด้เนี่ย
ผักกาดซอย
ผักกาดหินเด้ ผักกาดเขียวหินเด้ครับ
เออ ผักกาดหิน
อันนี้ก็ได้มาหน่วยหนึ่งเด้อ อันนี้ แล้วก็เนี่ย ยายเที่ยงซื้อไว้ เอ้า มากินกันเลยพี่น้อง หิวข้าวครับผม หิวข้าวเนาะ มันสิอัดใส่เร็ว คลิปนี้มันสิ 90 วิ ข่อยสิกินได้จักคำแค่นั้นล่ะ โอ้ย ปลาทู ป่นปลาทู
บ่อยากนำดอก บ่อยากข้าว กินขนมก้อนหนึ่งแล้ว
ออเดิร์ฟข่อย ลูกชิ้น
อยากนำมื้อแลงก่อน
บักพริกเผา
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่า ด้วยอาหารผิว 10 ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้น ใน 5 วัน ใหม่ นีเวีย Super 10 Youth Protect ผสานวิตามินซี 150 เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจากนีเวีย
พลิกมือฝัน เปิด GPS ก่อน เปิดสิ ศึกษาทางมาแล้ว ซิลเวอร์ 50 plus กล้าใช้ชีวิต
ใส่ละน้ำมัน
วัย 50 ปีขึ้นไป เสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
หาได้ที่คาเฟ่ค่ะ เพราะเรารักมอเตอร์ไซค์มากรุ่น ให้วงเงินเต็มร้อย
กินนี่ออกเสีย ถ่ายรูปสิ
ลงคลิป
ใหม่ รสดี
เออ
ลงยูทูบ
ผสมผสานสูตรเดียวเล้งและขาตั้ง
ใหม่ รสดีซุปก้อน รสซุปกระดูกหมู
กินงามๆ กินข้าว อย่ากินลวกๆ คือกินโซ่หลาย
แบคทีเรีย 10 เท่า บอกเลยต้องลอง
หิวข้าวครับ
ติ
เข้าใจแล้ว ซุมกินโชว์เขาหิว
เออ หิว หิวยามใด หิว หิวจังกินเนาะ
มาครับ มันพอดีแซ่บ
อืม
หิวครับบ่หิวบ่กินกินไม่ได้
แม่นอยู่
ขอกินมื้อละคาบ
อืม
มื้อละคาบหนัก
ออนไมโครโฟนม่วนป่วนรัฐดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
การที่อยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค เกมทำให้คุณฉลาด ทุกการเคลื่อนไหวบ่งบอกถึงผลลัพธ์ ความฉลาดสำหรับผิวสวยเภสัช Body Whitening Lotion
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าภาพยนตร์ไทยระดับประสบการณ์อย่างแฟนฉันกลายมาเป็น musical ตื่นเต้นนะครับ อยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง มันหนักหนามาก ผมไม่กล้าทำ เรื่องวันเสาร์นี้เจาะลึกเบื้องหลังการเตรียมงานของละครเวทีแฟนฉัน The Musical
กินแล้วขนมไปกินจ้อยเนี่ย
รับบทเป็นเจี๊ยบตอนโตครับผม วันเสาร์นี้บ่าย 4 โมงดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD ดูย้อนหลังทางแอป oneD
เมียที่พ่อรักอะเขากำลังสวมเขาให้พ่อ
นี่แกจะปล่อยให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบายก่อนฉันจะตายได้ไหม
พ่อ
ผมตกงานนะครับ ผมก็เลยอยากมาของานทำที่นี่
สมมติว่าเธอเป็นคุณปรเมศได้ไหม
นายบอกฉันมาดีกว่าว่านายเป็นใคร
เธอเอาอะไรให้พ่อฉันกิน พ่อเชื่อทุกคนยกเว้นฉัน พ่อไม่เคยเชื่อฉันเลย
ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD ดูย้อนหลังทางแอป oneD ที่เดียว
ชีวิตภาคสอง
สนับสนุนโดย ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 108X ยาแก้ไอตรา
แซ่บบ่ละป่น
และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
แล้วผักกินใส่หลายๆโลด
ปลากระป๋องสามแจ๋ว เนื้อแน่นฉ่ำซอส
แซ่บอยู่
ใครกินก็ร้องแจ๋ว โลแลนเนทูราทรีทเมนต์ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย มาส่งกำลังใจให้กับเจเจ นักออกแบบเสื้อผ้านักร้อง ที่หวังพิชิตทุนไปซ่อมแซมบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ เรามาใจช่วยเขา
ข้าวแล้วเหรอ
ยายบ่กินติข้าว
กันครับ
บ่
วิชาชีพที่ได้อยู่ตอนนี้เลี้ยงดูคุณแม่ได้ตอนนี้
ขอน้ำปลาหน่อยโอ้ได้กินป่น โอ
มัน้เกิดขึ้นจากแรง
มึงเฮ็ดหยังกิน
ตำแจ่ว
บันดาลใจในวัยเด็กถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เด็กๆนี่ช่วงเวลาของกีฬาสีนี่คือจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างทำกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงนั้น
ก็ถ้าเป็นตอนเรียนใช่ไหมครับก็จะเป็น
เออ
มันกินแล้วมันบ่อยากเลย
เดินขบวนพาเหรดเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เออ
แต่ซังคือหยังนี่เดะเดี๋ยวนี้
พอเริ่มโตมาเนี่ยเราก็เริ่มได้เป็นคนช่วยรุ่นพี่ในการสอนน้องๆเป็นคนคอยแต่งหน้าทำผมคอยคุมน้องๆในสีครับ
สตาร์ทแล้ว อ่า นั่นคือกิจกรรมที่
ลัดคิวเขาตอน
มึงตำแจ่วกินกับหยัง
ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
แล้วเริ่มมาจับเอาจริงเอาจังจับพุ่มจับผ้าเริ่มทำชุดนี่
กินกับปลาติ
สักประมาณอายุเท่าไหร่
กินกับเนี่ยติ
ประมาณ17-18ครับตอนอยู่ปวช3
อ๋อ เริ่มหลงใหลในงานตรงนี้
ใช่ครับ
เรียนมาไหมเรียนตัดเย็บมาโดยตรงไหม
ไม่ได้เรียนครับมันอาศัยว่าเราชอบในด้านนี้อยู่แล้วเราก็ ออกแบบใส่กระดาษใส่สมุดปกติ
เออเออวาดไว้
ทำตามความเข้าใจของเราเอง
เออเออวาดตามจินตนาการลงไปถ่ายทอดลงกระดาษ
ใช่ครับ
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
ลงไป แล้วเราก็หาทางหาคนที่เขาตัดเย็บได้มาส่งเสริมเราด้านนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยเรื่องแบรนด์รองเท้าผมชอบมากเลยนะเจ๋งมากนะเขารู้ว่าเด็กประถมจะต้องจัดกีฬาสีทุกปี
ใช่ครับ
มัน จุดเริ่มจากกีฬาสีเหมือนกันน่ะรู้ว่าจัดทุกปีแล้วต้องใช้จำนวนเยอะมาก
ใช่ครับ
นี่คือปัญหาของเด็กน้อย
เป็นปัญหาของร้านด้วยครับ
ปัญหาของร้านด้วย
เพราะว่าพอเด็กมาเช่าเนี่ยตามร้านจะแบบไม่มีรองเท้าคือแบบ
มีอะไรครับ
แจ่ว
มันเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะว่าถ้าไม่มีรองเท้าเนี่ยเด็กจะต้องใส่รองเท้านักเรียนรองเท้าผ้าใบ
คุ้มตำแจ่วซอยกัน บ่ได้
มันสิ
อะไรอย่างเงี้ยมันคือชุดมัน
มาจำ
แม่นคือจั่งรู้น้อบาด
มาสวยแล้วมัน
แจ่วพริกดิบมาใหม่ๆ
นี้
ไม่
คือ
ครับผม
ได้ชุดมันมาสวยรองเท้านักเรียนไม่ได้
รู้ โอ้ย่านี่รู้
แจ่วพริกดิบมา
นี่คือปัญหาของร้าน
ทันเบิด
หาตั้ง
ใหม่ๆ
เพราะว่าร้านก็
นั่งอยู่ไสล่ะ
รับเงินไม่ได้ด้วย
ป๊าดนี่เด้ตัง
ใช่ครับ
พุ่นนี่ไปเอาโต๊ะพุ่นก็ได้
ที่ได้งานตรงนี้ไป
ใส่แมงดาด้วยเหรอคะ
ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย
บ่
ใช่ครับ
มีแบบอย่างที่เราเห็นหรือมีมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้นอีกครับ
ไปคุมช่วยเขาสิขอเขาเลยไปช่วยเขาเฮ็ดช่วยเขาขัว
ก็คือจะทำแต่ละล็อตเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ
เป็นไงกิจการนี้ดีไหม
อมรเจ้าบ่มาเบิ่งข่าวนำข่อยว่าหั่น
ก็ค่อนข้างดีเพราะว่าหนึ่ง
ลืมมันเข้าหยัง
ข่าวอีนั่นมีลูกตั้งว่า 8 เดือน9 เดือน
เรา ขายกับลูกค้าประจำอะครับ ก็คือทุกฤดูกาลทุกแล้วเขาก็จะมาสั่งเราตลอด
บาดลูกสิออก มดลูกบ่อ้า
อ๋อแล้วเด็กเท้าโตเร็วด้วยครับผม
เอาหมอคือบ่พาให้บัด
เอายาไปสอด
กีฬาสีปีก่อนยังเบอร์3อยู่เลยปีนี้เบอร์5แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปบังคับลูกตั้ง
โอ้โห
3เที่ยมันเลยตาย
ภูมิใจไหมที่แรงบันดาลใจเล็กๆของเด็กคน
เอ้ยหมออิหยังโรงบาลใด
จักข่อยลืม
หนึ่งเด็กตัวน้อย
ขนาดหมอ
มันกลายเป็นสัมมาชีพทุกวันนี้ได้
ลูกบ่ กลับตีนบ่กลับหัวนะหมอยังมีวิธีเฮ็ดให้มันกลับ
ก็ภูมิใจครับเพราะว่าหนึ่งเลยอย่าง
นั่นแหล้ว
จนได้
ที่บอกใน VTR ว่า
เพิ่นสิพยายามบ่ให้มันเอาตีนออก
สิ่งใดที่เป็น งานที่เรารัก
มันบ่อยาก
หนู
คือสิ่ง
ออก
นี่ล่ะไอ้ห
ที่เรารัก
นั่นล่ะ
นิงเนี่ยจะเอาตีนออก
อะครับ เวลาเราทำมันลงไปต่อให้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ
อัน หมอก็เว้ากันว่าสิผ่าสิผ่าอยู่
อืม
เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวบ่าย
มันมีความสุขกับตัวเราแน่นอน
โอ๊ย
บัดนั้นบัดนี้
อยู่แล้ว
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือการเราได้รู้จักตัวเอง
คนเลยหันใจอ่อนลงเด็กน้อย
ใช่ครับ
เราได้รู้จักว่าเราหลงใหลในสิ่งไหน
อืม แม่ก็ตายนำ
เออ
รักในสิ่งไหน
อืม
บ่
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับมัน
ตาย แม่มันไห้ว่าซั่น
คุณแม่นั่งยิ้มยิ้มใหญ่เลยคุณแม่ขาขอบคุณด้วยหน่อยครับคุณแม่ครับผมมือ
อืม
บัดนี้
หน่อย
เอาลูกมาใส่โลงไว้
เป็นไง
ไปคนข้าวชงให้ลูกกิน ไปเฮ็ดนมให้ลูกกินเทิงไห้แหม
จนเนาะ
ได้ตนซาด
ไม่ชอบเลยอ่ะทำไมถึงไม่ชอบครับ
แม่นั่นก็ย้านลูกออกบ่ได้ก็ไปโรงพยาบาลคุ้มนำกันอยู่พอปานนั้น
หมอแสดงว่าหมอนี่บ่ดีบ่
หมอขี้ร้ายว่าข้อยว่า
คันฮู้ว่าเด็กน้อยออกบ่ได้หมอเขาต้องเฮ็ดทุกวิถีทางฉายแล้วก็ฉายอีก พอเตรียมตัวสิผ่าหมอผัดมาจับหมุนหัวหมุนปั๊บบัดนึงเอาหัวมาบัดนี้นี่
เออ
มันสิเอาตีนออก
อันจ่ายเงินมา 7,000 คนยังสิผ่าให้พะนะ
ป๊าดโธ่ โอ้ โอ้ ตายตายตาย บัดเทื่อเฮาบ่มีเงินไป เฮาสิบ่ตายซะสิคันแบบ
จั่งว่าข้อยว่านี่แหละ ไปฝากครรภ์นำแต่ตำอิดพุ้น
กำลังใจลูกหน่อยเร็ว
ตั้งแต่ได้ 2-3 เดือน
เรื่องกรณียังโรงพยาบาลพระมงกุฎ ถ้าบ่ไปฝากนำเพิ่น เพิ่นบ่รับคลอดเลยนะ แม้สิออกอยู่จั่งนั้นเพิ่นก็บ่เบิ่งนะ สิบอกให้พระมงกุฎเนี่ย เพราะว่า
ข้อยว่าออกลูกซื่อๆ ก็ให้เด็กน้อยตาย
เด็กที่บ้านพี่ มันถามพี่ว่าพี่คลอดที่ไหน พี่คลอดโรงพยาบาลพระมงกุฎ มันก็ไป มันจะคลอดอยู่แล้วนะ หมอบอกว่าไม่ได้ตรวจเลือด เขาบ่คลอด บ่ไปฝากท้อง ถ้าไม่ได้ตรวจเลือดเขาไม่ทำคลอดให้
เจ้านี่คือป้าสูเนาะ คันข้อยมีเรื่องใดเว้าสู่ฟังนี่ เจ้ามีเรื่องหนึ่งมาซอยกันเว้าให้ฟังเลย ขนาดเว้าจัก 10 เทื่อแล้วนะ
มันร้องไปนี่
ข้อยก็เลยเว้าบ่สุดอีหยังดอก ป้าสูคือกัน เฮามีแนวสิเว้าคับแค้นแน่นหัวใจอีหยัง
ผมทานหมดเลย
เห็นไหม
บ่ได้ให้เว้า
แต่นี่ ไปเรียกเอาลูกอ่อนๆ มานะ
ไม่เผ็ด
พอคั่วเสร็จแล้วพี่ก็เรียกเอาลูกอ่อนว่าไปให้เพิ่มกินกับ มันก็ตำเยอะอยู่แต่ว่าพริก
สลัดหมดแล้ว
พริกขนาดนี้เอาอีกไหม
ครับ
พริกขนาดนี้แหละ พอคั่วแล้วมันแฟบ ตำได้นิดเดียวเอง แกจะตำไปกินที่ทำงานด้วย
แซ่บๆ ครับ ฝากติดตามชมนะครับ นักกินมือใหม่ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ